สองร้อย กว่าบาทนะครับ จากลิงก์ใต้คลิปที่ description และ pin comment ผมจะให้ราคาเป็นตัวเลขไว้ แล้วก็มีลิงก์ด้วย นี่คืออุปกรณ์ Multi Tool จากแบรนด์ Tactix นะครับ ซึ่ง เอ่อก็มีขายทั้งออนไลน์แล้วก็ทั้งช็อปต่างๆนะครับ แต่ว่าเจ้าตัวนี้ผมไม่ได้ซื้อเองนะ เป็นของผู้ชมนะครับ คุณแอชเขาซื้อแล้วก็ส่งมาให้รีวิว ก็เป็นข้อมูลแล้วกันนะครับ มันเป็นยังไงแล้วก็มันใช้งานยังไงได้บ้างมาดูกัน เขาบอกว่าเป็น fifteen in one multi tool นะครับ ใช้งานได้ สิบห้า อย่างเลยนะครับ ก็เป็นรหัส เก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ หน้าตาก็แบบนี้มาในกล่องกันฝุ่นกันน้ำแบบนี้นะครับ ก็แขวนได้หรือว่าจะเป็นการเปิดก็ดันแบบนี้ยกออกมานะครับ แล้วก็ ยกตัวฝาด้านบนขึ้น แบบนี้นะครับ แต่นี้เขาติดเทปมานะ ผมก็ เซอร์ซ่าแล้วลืมแกะด้วย ถึงว่าว่าทำไมมันแกะยากจัง โอเค ลอกออกไปแล้วนะครับ เราก็ดันฝา pop-up ขึ้นแบบนี้เลย ข้างในก็จะมีถาด บรรจุตัวอุปกรณ์มานะครับ พร้อมกับ ห่วงห้อยกุญแจ แล้วก็ตัวคอนเทนเนอร์จะมี O-ring ยางกันฝุ่นและกันน้ำนะครับ น่าจะกันได้ประมาณฝนสาดๆนะ แต่ถ้าดำน้ำเลยน่าจะไม่ได้ นี้ก็กลับไปใช้ซ้ำได้อีกนะครับ Hard Case Water Resistant กันน้ำนะครับ ใส่อย่างอื่นได้ด้วย กุญแจธนบัตรอะไรเงี้ยห้อยคอ เล่นสงกรานต์ก็น่าจะได้อยู่นะครับ กันกระแทกด้วย ส่วนตัวอุปกรณ์ก็จะมาเป็นลักษณะเป็นด้ามพับนะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ซ่อนอยู่ทั้งด้านนอกนะครับ แล้วก็ด้านล่างเป็นสีดำ ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ารุ่นนี้เขามีสีอื่นให้เลือกใช้ไหมนะครับ แต่ยังไงเรามาลองชั่งน้ำหนักทั้งหมดรวมไอ้ห่วงที่มีมาด้วยนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า กรัมนะครับ ก็หนักอยู่แหละเนาะ ส่วนความยาวของเขานะครับ ก็มีความยาวอยู่ที่ เกือบจะ สี่ นิ้วนะ ประมาณ สามจุดเก้า นิ้วนะครับ สิบ เซนติเมตรโดยประมาณ ตัวด้ามเนี่ยเป็นพลาสติกนะครับ น่าจะเป็นประเภท เอ่อ เอ บี เอส หรือว่าเป็น glass fill nylon ก็ไม่ทราบได้นะ แต่เป็นพลาสติกนะครับ มีสีดำพร้อมกับโลโก้ Tactix อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีด้ามกันลื่นนะครับ เป็นด้ามยางที่เราจะเห็นได้เลยว่ามันจะเป็นลักษณะคือ นูนขึ้นมานะครับ แล้วเป็นวงรีแบบนี้นะ ทำให้จับถนัดเป็นกริปยางนิ่มๆ ปูดๆนูนๆอย่างนี้ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ ส่วนเครื่องมือที่มีมาก็จะมีบริเวณด้านบนและด้านล่างแล้วกันนะครับ เรามาดู ส่วนหลักก่อน ตรงนี้ก็จะมีที่ห้อยกุญแจนะครับ ที่ล่ามกันหล่นด้วย หลักๆก็จะมีมีดพับนะครับ โดยใช้เล็บหยิกและยกขึ้นมา ใบมีดก็จะเป็นทรง drop point นะครับ แล้วก็ความยาวใบเมื่อลองวัดคร่าวๆดูอยู่ที่เกือบจะ สองจุดห้า นิ้วนะ ประมาณ สองจุดสี่ นิ้วนะครับ หกจุดสอง เซนติเมตรนะครับ เป็นใบ drop point ที่มีความแหลมเรียวผลิตด้วยสเตนเลสนะครับ แล้วก็ความคม คมเลยนะครับ ใช้งานได้จริงๆเลย พับเก็บก็ดันกลับแค่นี้นะครับ ปึ๊บลงไป ถัดมาอีกนะครับ ตรงข้างๆมีดเลยก็จะเป็นเลื่อย ซึ่งเป็นเลื่อยที่มีฟันหยักหยาบมากนะครับ แล้วก็มีความคมด้วย สามารถจะตัดขวางเสี้ยนนะครับ cross grain ตัดไม้ที่มีความกว้างไม่เกินครึ่งนิ้วนะครับ รวมถึงอาจจะตัดท่อ พี วี ซี หรือว่าอะไรที่มันไม่ได้มีความแข็งมาก แต่ว่าไม่น่าจะเป็นเลื่อยตัดเหล็กได้นะครับ น่าจะตัดพลาสติก ตัดไม้ ตัดอะไรที่ไม่ได้แบบ แข็งจนเกินไปนะ เหล็กน่าจะตัดไม่ได้ ก็เป็นเลื่อยที่มีมาให้นะครับ ข้างกับเลื่อยอีกนะครับ ถัดมาอีกตรงนี้ก็จะเป็น ที่ทำเขาเรียกอะไร อุปกรณ์สำหรับนักตกปลานะ จะเป็นการผูกเบ็ดเกี่ยวเบ็ด หรือจะเป็นที่แซะที่เซาะนะครับ เซาะ เขาเรียกอะไร เซาะตะขอเบ็ดอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่บากกับดัก บากไม้บากอะไรอย่างเงี้ย รวมถึงจะเป็นที่ขอดเกล็ดปลาด้วย มันจะมีหยักๆแต่มันไม่คมนะครับ มันก็จะใช้ขูดๆ ขอดเกล็ดปลาได้ยาวแบบนี้นะครับ มีมาด้วย แล้วก็ถัดมาอีกนะครับ บริเวณ อันนี้เป็นที่ขอดเกล็ดแล้วนะครับ เป็นเลื่อยแล้วนะครับ ตรงข้างๆกับไอตัวขอดเกล็ดเลย จะมีเนวนิกตรงนี้ ซึ่งหยิบยากนะ ผมว่าจริงๆมันน่าจะทำต่ำลงไปอีกนะครับ อยู่ตรงนี้มันหยิบยาก เออ ดันออกมาก็เป็นกรรไกรนะครับ สามารถจะใช้นิ้วชี้บริหารหรือจะหงายขึ้นอย่างนี้ก็ได้ แต่ผมว่าดีที่สุดก็คือนิ้วชี้นะครับ บริหารลักษณะท่าทางแบบนี้ผมว่าน่าจะใช้งานได้ถนัดกว่านะครับ ดีที่สุดแล้วนะครับ ก็คือใช้นิ้วชี้กดบริหารกรรไกรนะครับ ก็มีขาที่อ้าได้กว้างเลย คมด้วยนะครับ แต่ว่าไอ้ตรงเงี้ยงเนี้ยมันอาจจะบาดมือหน่อยนะครับ มันคมนะเนี่ย มันจิกมือ ต้องระวังด้วยนะครับ อันนี้นะ เวลาเก็บก็บีบขาลงแล้วก็พับกลับแค่นี้เลย ข้างกับกรรไกรนะครับ ด้านนอกตรงนี้ หยิบยากนะ ผมไม่ค่อยชอบ multi tool แบบแบรนด์ที่ไม่ใช่แบรนด์หลักนะครับ เพราะว่ามันออกแบบอุปกรณ์บางอย่างมันหยิบยากนะครับ คือทำออกมาให้มันมีอ่ะ แล้วบางอย่างมันก็ใช้งานไม่ได้จริงๆ แต่ตัวนี้นะครับ ก็ใช้งานได้คือเป็น flat head ไขขันนะครับ ตรงนี้เปิดขวดโซดาขวดเบียร์ได้นะครับ หยิบยากนิดหน่อย ด้านนี้เป็นแข็งมากเลย can opener นะครับ ที่เปิดกระป๋องซึ่งตรงนี้ก็ไม่ได้คมนะครับ บางนะ แต่ว่าไม่คมเลยนะ ขูดเล็บยังขูดไม่ได้เลย ไม่เหมือนบางยี่ห้อที่คมมาเลย เปิดอาหารกระป๋องนะครับ อาหารแมว อาหารหมา ผลไม้กระป๋อง ปลากระป๋อง เปิดได้นะครับ แต่เปิดออกหรือเปล่าเนี่ยต้องไปลองนะ ผมก็ไม่ได้ลองให้นะครับ ฝั่งตรงข้ามจะเป็น cork opener ที่เปิดจุกขวดขันขันนะครับ ขวดแชมเปญ ขวดไวน์นะครับ ดึงออก อันนี้ก็ยุโรปเขาจะมีมานะครับ Swiss Army Swiss Knife เยอะ Punch นะครับสำหรับเจาะทะลวง ซ่อมเครื่องหนัง ซ่อมผ้าใบ มีรูสำหรับร้อยเอ็นเชือกหรือว่าลวดหรืออะไรก็ตามนะครับ ไม่แหลม ไม่คมนะครับ แต่ว่าก็ใช้กระแทกได้อยู่ หรืออาจจะเป็นอุปกรณ์อย่างอื่นแล้วแต่ไปดัดแปลงนะครับ อาจจะไปพันกับกิ่งไม้แล้วก็มัด มัดกับลวดกับเถาวัลย์แล้วก็ยืดเป็นเลื่อยที่ต่อจากด้ามไปก็ได้นะครับ อันนี้ ถัดมาจากไอตัว punch ตะกี้นะครับ หรือตัว support ตะกี้น่าจะเป็น เนี่ยหยิบยาก โคตรเกลียดเลย คือทำออกมา แข็ง นะครับ อันนี้เป็นที่แคะเล็บไม่มีสักก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นเลย หนาด้วยนะครับ แล้วไม่คมเลย ส่วนด้านนี้ก็เป็นตะไบที่ใช้งานแทบไม่ได้เลยนะครับ บากออกมาเฉยๆนะ แต่ความคมไม่มีเลยนะครับ บากเล็บผมเนี่ยแทบจะไม่ออกเลยนะเออ แข็งด้วยนะครับ ไม่ใส่มาก็ยังได้เลย อันนี้เป็น punch นะครับ ซึ่งแหลมอย่างเดียว ไม่คมเลยนะครับ บาดมืออะไรยังไม่ได้เลย ไม่ใส่มาก็ได้อันนี้นะครับ คือแทบจะไม่มีประโยชน์เลยนะที่ใส่มา ผมว่าไอ้ตัว cork เนี่ยมีประโยชน์นะครับ แต่ใช้งานได้ไม่หลากหลาย เพราะว่ามันเฉพาะทางนะครับ แล้วก็ด้านสุดท้ายก็เป็น Phillips พี หนึ่ง นะครับ อันนี้ก็อาจจะได้ใช้หัวก็ดูดีอยู่นะครับ แต่มันใช้งานได้นานบิ่นหรือเปล่า หรือว่ามันแข็งแรงไหม อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน ก็มีมาให้ โดยรวมแล้วก็เป็น multi tool ที่ ราคามันก็ไม่ได้แพงนะครับ สองร้อยกว่าบาทเองนะครับ แต่ว่าอุปกรณ์เกือบเกือบครึ่งเลยใช้งานไม่ได้นะครับ ที่แคะเล็บ punch นะครับ หรือว่าตัวร้อยก็แทบใช้ไม่ได้เลย ด้านนี้ใช้ได้แค่ Phillips กับใช้ได้แค่ไอตัว cork นะครับ ส่วนกรรไกรอะไรก็หยิบออกมายาก ก็ถือว่า ส่วนตัวผมว่าไม่แพงนะครับ ถ้าใครที่ไม่ได้ซีเรียสกับอุปกรณ์ที่ใช้งานได้ไม่เต็มที่เนี่ยก็ไม่เป็นไร แต่มีดดีเลื่อยดีกรรไกรก็พอใช้ได้นะครับ แต่หยิบยากแล้วก็ด้านนี้ใช้งานแทบไม่ได้เลย ก็ประมาณนี้ละแล้วกันนะครับ นี่เป็นคอมเมนต์ของผม พูดไปตามความจริงนะครับ ไม่ได้อวยว่ามันดีเสมอ ถูกแล้วมันต้องดีหรือว่าแพงแล้วมันต้องดี มันเป็นยังไงก็บอกไปตามนั้นเลยนะครับ ก็ไปตัดสินใจเลือกซื้อเลือกใช้กันเอง มันเป็นเงินของพี่ๆนะไม่ใช่เงินผมนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ไม่ได้เดือดร้อนอะไรผม ผมแค่มารีวิวให้ดูนะครับ ก็ขอบคุณมากที่ติดตามดูจนจบ แล้วก็ขอบคุณเจ้าของอุปกรณ์ทุกคนนะครับ ที่หยิบยืม ให้หยิบยืมมารีวิว ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกันนะ เผื่อว่าไปเห็นในโซเชียลออนไลน์หรือว่าร้านค้าต่างๆ มันเป็นยังไงวะ อยากจะรู้ดีไหมพี่ เนี่ยผมมาเล่าให้ฟังแล้ว ขอบคุณนะครับ คอมเมนต์กันอย่างสุภาพมีเหตุผลอย่างอารยชน เจอกันใหม่ episode หน้า ย้อนหลังรีวิวดูใน playlist Sharp แล้ว Multi Tool บ๊ายบายนะครับ HEBI RAIDEN out.